เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ iPhone รุ่นเริ่มต้น iPhone ราคาประหยัด หลังจากที่ไม่ได้เปิดตัวมากว่า 3 ปีสำหรับ iPhone 16e นะครับผมกับราคาเริ่ม คลิปนี้ Presented by ร้าน AOB Mobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล วันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะผม Apple ก็มีการเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับผม และไฮไลท์ก็อยู่ที่ iPhone นะผมซึ่งคราวนี้ Apple เปิดตัว iPhone รุ่นเริ่มต้นเป็น iPhone ราคาประหยัดนะผม และที่สำคัญตัวนี้ยังรองรับ Apple Intelligence อีกด้วยนะผมเป็นรุ่นที่รองรับ Apple Intelligence ที่ราคาถูกที่สุดนะผมในนามที่มีชื่อว่า iPhone 16e นะผมซึ่งแต่ก่อนเนี่ย iPhone รุ่นเริ่มต้นรุ่นประหยัดของ Apple เนี่ยจะใช้ชื่อว่า iPhone SE นะครับผมแต่ 2025 นี้นะ Apple เปลี่ยนกฎนะผมยกโฉมใหม่นะผม ใช้ชื่อ iPhone 16e เป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นนะผมนั่นก็เพราะว่า iPhone 16 มันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมที่รองรับการใช้ Apple Intelligence นะผมและ Apple ก็อยากให้ราคาที่ต่ำกว่านี้นะผมได้ใช้ Apple Intelligence นะผมจึงจำเป็นต้องใช้ชื่อว่า iPhone 16e นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมสเปคของ iPhone 16e เนี่ยโดยรวมก็สเปคจะต่ำกว่า iPhone 16 ธรรมดานะครับผมเพราะว่าราคาเขาถูกกว่านะครับผมแต่หลายอย่างก็ได้มาครบนะผมอย่างเช่นหน้าจอแบบ OLED นะผมขนาด 6.1 นิ้วเท่ากับ iPhone 16 นะผมความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 800 นิตนะผมซึ่งความสว่างเนี่ยจะไม่สูงเท่า iPhone 16 นะครับผม iPhone 16 เนี่ยความสว่างจะอยู่ที่ 1,000 นิตนะและหน้าจอตัว 16e นะผมจะเป็นหน้าจอบากหรือว่าหน้าจอที่เป็น Notch Display นะผม จะไม่เหมือนหน้าจอของ iPhone 16 Series นะผมไอ้พวก 16 Series เนี่ยจะเป็น Dynamic Island นะตัวนี้จะต่างกันนะผมและตัว iPhone 16e เนี่ยจะรองรับการสแกนใบหน้า Face ID เหมือนตัว iPhone 14 ด้วยชิปเซ็ตนะครับ iPhone 16e ใช้ชิป A18 นะผมแบบเดียวกับ iPhone 16 เลยนะครับผมแต่ไอตัว GPU เนี่ยจะลดไป 1 คอนะครับผมและใน iPhone 16e เนี่ยเป็นรุ่นแรกนะที่ Apple ใช้ชิปโมเด็มที่เป็นชิปของตัวเองนะผมนั่นก็คือชิป Apple C1 ครับผมจะไม่ใช้ชิป 5G ของ Qualcomm อีกต่อไปแล้วนะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะใช้ชิปโมเด็ม 5G ของตัวเองนะผม Apple C1 มีจุดเด่นที่ความประหยัดแบตเตอรี่นะผมมีการประหยัดแบตเตอรี่ที่ดีมากๆนะผมทำให้ตัวนี้ดูวิดีโอได้ต่อเนื่องนานสูงสุดถึง 26 ชั่วโมงนะครับผมประหยัดกว่า iPhone 16 รุ่นธรรมดานะผมที่ iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยดูได้ 22 ชั่วโมง และแน่นอนนะ Apple มีแผนที่จะใช้ชิปโมเด็มของ Apple เองเนี่ยในผลิตภัณฑ์ Apple รุ่นอื่นๆอีกต่อไปนะผมอย่างเช่นพวก MacBook Mac Pro Mac Series ต่างๆนะผมรวมถึงโทรศัพท์ด้วยนะ ในส่วนของตัว body นะผมก็จะเป็น body เดียวกับ iPhone 14 นะผม ซึ่งตัวนี้ขนาดจะเท่ากับ iPhone 14 เลยนะครับผม กันน้ำกันฝุ่นเนี่ยระดับ IP68 นะ ส่วนตัวปุ่มนะผม iPhone 16e จะได้ปุ่ม Action Button ไปด้วยนะครับผม แต่จะไม่มีปุ่ม Camera Control แบบ iPhone 16 Series นะผม แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อจะใช้เป็นพอร์ต USB Type C ส่วนเรื่องกล้องนะผม ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังแบบกล้องเดี่ยวนะผม ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะผม จะไม่มีเลนส์ ultra wide นะผมทำให้ไม่สามารถถ่ายรูปแบบ macro ได้นะครับผม กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ตัวนี้นะผม iPhone 16e เนี่ย จะไม่รองรับการถ่ายแบบ Spatial Photo แล้วก็วิดีโอนะผม ไม่รองรับการถ่าย Cinematic Mode นะผม ไม่รองรับการถ่าย Action Mode นะผม แล้วก็สเปคอื่นๆนะผมที่โดนตัดไปจาก iPhone 16 ก็มีดังนี้นะผม ไม่รองรับ Wi-Fi 7 นะผม ไม่รองรับ 5G Ultra Wideband นะครับผม ไม่รองรับ MagSafe นะ แต่ว่ายังรองรับการชาร์จแบบ Wireless Charge อยู่นะผม ชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์นะผมแบบเสียบสายนะ ไม่รองรับ Photographic Style นะผม พูดมาถึงตรงนี้นะ เพื่อนๆก็คงอยากรู้นะผมว่าราคาขายของ iPhone 16e เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะ เพราะว่าสเปคมันก็ไม่ใช่เล่นเลยนะผม สเปคเนี่ยน้องๆ iPhone 16 เลยทีเดียวนะครับผม แถมยังใช้ Apple Intelligence ได้อีกด้วยนะผม ราคาก็เปิดตัวออกมาแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องศูนย์ไทยนะผม เริ่มต้นที่ 128 GB นะผม ราคาอยู่ที่ 22,900 บาทนะ 256 GB ราคาอยู่ที่ 26,900 บาทนะผม และ 512 GB ราคาอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับผม ซึ่งสีของตัวเครื่องก็มีแค่ 2 สีนะผม นั่นก็คือสีดำกับสีขาวนั่นเองนะครับผม และตอนนี้เขาก็ได้เปิดให้จองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิดจองตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์นี้นะผม และเปิดขายหน้าร้านนะผมวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดตามร้าน AOBmobile ของเราได้ครับผม และถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้นะ iPhone 16e น่าซื้อ น่าใช้ แล้วก็สเปคเป็นยังไงนะผม คุ้มค่าหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ